สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะของ Ancient Bay ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มจากสินค้าขายดีของเราก่อนเลยก็คือตัวสบู่นะคะ เป็นตัวแรกเลยที่เราผลิตออกมานะคะ ตัวนี้ก็คือทำจากใบกะเพราใบมะตูมใบกุศะนะคะสรรพคุณของสมุนไพร3ชนิดนี้พูดรวมๆก็คือช่วยลดคัน แล้วก็ผดผื่นสิวได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ จากสารสกัดน้ำมันใบกะเพรา ตัวนี้เราก็คือจะสกัดแบบโบราณก็คือ 8 ชั่วโมงนะคะ แต่ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยไม่ได้ใช้หม้อดินแบบสมัยก่อนเนาะ แล้วก็จะสกัดเอาสารออกมาก็จะได้เป็นสีนี้เลยค่ะ น้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าดูขวดมันจะดูในวิดีโออาจจะดูดำๆ เพราะว่าขวดเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อป้องกันแสงด้วย เพราะว่าเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 3 ขนาดนะคะ ก็คือตัวนี้ 500 ml นะคะ 250 บาท ตัวนี้ 250 ml 150 บาท แล้วก็ตัวนี้ตัวเล็กนะคะ ช่วงนี้ก็ ถ้าตัวเล็กนี่ก็จะพกไปข้างนอกสะดวกนะคะสำหรับล้างมือบางทีตาม สถานที่ต่างๆเนี่ยคือสบู่จะเหลวมาก เพราะว่าก็น่าจะผสมน้ำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ พกของเราไปดีกว่านะคะนี่ค่ะ ก็ตัวนี้จะแค่ 40 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าจะทดลองใช้เนี่ยเราก็จะมีเป็น เซตให้คู่กับตัวนี้ก็คือแชมพูนะคะ เพราะว่ามันจะได้คุ้มค่าส่งนะคะ ต่อครั้งหนึ่งจะเป็นเซตละ 140 บาท แล้วก็ตัวแชมพูก็คือตัวนี้ เป็นตัวที่2นะคะ ที่จะแนะนำก็คือสำหรับสระผมอย่างเดียวก็จะเน้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมร่วงคันรังแค ส่วนสารสกัดก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นะคะ ก็ตัวนี้จะทำจากผลของตีผลานะคะ ตีผลาก็มีอะไรบ้างก็จะมีสมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม แล้วก็ตัวที่เราเพิ่มก็คือใบสะเดานะคะ ใบสะเดาก็ช่วยลดอาการอักเสบฆ่าเชื้อบวมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดูสรรพคุณของมันได้ แต่สรรพคุณของตีผลานี่ก็คือจะมีสาร antioxidant สูงนะคะ ก็ สำหรับบางคนที่ถามเข้ามาว่าต้องใช้นานเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีสารเคมีหรืออะไร มันก็ หลักการของ สมุนไพรนี่ก็คือเหมือนหยินหยางเงี้ยค่ะ ก็ปรับสมดุล แล้วก็ให้ร่างกายมันปรับรับกับสมุนไพร ด้วยนะคะ ก็ต้องแล้วแต่บุคคลส่วนตัวเราเองเนี่ยเราใช้ประมาณ 6 เดือนนะคะ ซึ่งขวดหนึ่งเนี่ย ก็จะใช้ได้ประมาณอันนี้ 250 ml นะคะ ก็ประมาณ 3 เดือนขึ้นไป 4 เดือน ถ้าคนบางทีผมสั้นๆเลยก็ 4 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุ้มค่ามากเลย เพราะตัวนี้จะข้นมากเลย เดี๋ยวเรื่อง texture ของสินค้าจะไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้จะแนะนำให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกบูธ แล้วก็จะแนะนำเป็นแบบนี้แล้วก็ขายออนไลน์แทนนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาคือตัวยาสีฟันนะคะ ตัวนี้ก็คือ สำหรับ ปัญหาเหงือกนะคะ จะชื่อว่า Gum Paste Herbal Gum Paste ก็คือเป็นเฉพาะเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเหงือกร่นเหงือกอักเสบ ปัญหาเลือดออกตามไรฟัน ปัญหาเหงือกต่างๆอย่างเงี้ยค่ะปวดเหงือกเหงือกอักเสบ บางทีเรา เพดานปากเนี่ยค่ะ ตรงเพดานบวมเนี่ยค่ะก็ใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเห็นผลแต่ถ้าช่วงปกติก็จะแปรงสลับกับอันอื่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะไม่มีฟลูออไรด์นะคะก็สำหรับใครที่ต้องการฟลูออไรด์เคลือบฟันดูแลฟันป้องกันฟันผุก็สามารถแปรงร่วมกับ อันอื่นได้แต่อันนี้ใช้แค่นิดเดียวก็พอนะคะเพราะเราทำโฟมค่อนข้างเยอะแปรงแล้วก็จะรู้สึกว่าปากสะอาดนะคะฟันจะลื่นๆค่ะก็ สำหรับใครที่ชอบก็ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาฟันดัดฟันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าผู้ที่มีอายุหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเหงือกก็จะไม่ค่อยดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ หรือคนทั่วไปที่ต้องการ ดูแลสุขภาพช่องปากรักษาเหงือกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ สมุนไพรก็เป็นได้ทั้งบำรุงและรักษานะคะก็25 กรัมตัวนี้ก็คือ100 บาทแล้วก็ตัวนี้100 กรัมก็คือ375 บาทนะคะ ตัวต่อไปก็คือ ตัวที่4ก็จะเป็นตัวนี้สำหรับทาสิวนะคะสำหรับคนที่บางทีแพ้เหงื่อมีปัญหาตุ่มคันเป็นสิวตัวนี้ก็สามารถเอาไปทาได้เพราะว่าเราทำมาสำหรับ ลดสิวโดยเฉพาะเลยจริงๆแล้วก็เป็นสมุนไพร9ตัวก็สามารถดูได้จากโบรชัวร์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็ หลักๆอธิบายคร่าวๆก็คือสำหรับคนที่หน้ามันเนี่ยค่ะก็สามารถทาได้บ่อยครั้งมากกว่าอย่างเช่นหลังล้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็ทาหรือทาก่อนนอนก็จะช่วยให้หลับสบายเพราะว่ามันมียูคาลิปตัสเนี่ยค่ะก็มีน้ำมันหอมระเหยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็ ลดสิวใช้ควบคุมความมันอย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าทาบางๆก็วิธีการใช้ก็อันนี้ได้ทุกผิวพรรณนะคะให้ปรับเอาตามสภาพผิวถ้าผิวแห้งก็ทาบางๆน้อยๆก่อนนะคะแล้วก็ทาวันละครั้งก็พอถ้าผิวมันก็ทาได้บ่อยขึ้นเพราะว่าตัวนี้จะทำให้แห้งนะคะ สำหรับ แพคเกจจิ้งก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะเพราะว่าขวดรุ่นนี้ก็คือจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีทั้ง2ขนาดคือขนาด30กรัมก็คือ600บาทนะคะแล้วก็ตัว15กรัมนะคะก็คือ300บาทนะคะก็ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะก็ส่วนแล้วก็เราก็รับผลิตด้วยนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เรารับผลิตให้กับมอคอฟฟี่นะคะแล้วก็ขายด้วยนะคะเพราะว่า อันนี้จะเป็นสบู่สำหรับล้างหน้านะคะก็ อันนี้หน้าก็จะนุ่มนะคะเพราะว่ามีสครับ กาแฟนะคะเวลาเรา ทานกาแฟใช่ไหมคะลองเอากากกาแฟมาหมักกับโยเกิร์ตแล้วก็ลองพอกหน้าดูหน้าก็จะนิ่มค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ ขี้เกียจอยากได้ความรวดเร็วอันนี้ก็จะช่วยได้แต่ว่ามันก็จะไม่นิ่มเท่ากับการเอากาแฟกับโยเกิร์ตมาหมักนะแต่ว่าใช้ทุกวันก็ ดีค่ะอันนี้แล้วก็จะมี สมุนไพรอีก5ตัวก็คือขมิ้นไพลธนาคาว่านนางคำแล้วก็ฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งผลัดเซลล์ผิวอย่างช้าๆมีเม็ดสครับจากกาแฟแท้ๆนะคะเราจะใช้เป็นกากกาแฟ 60% แล้วก็ ตัวเมล็ดกาแฟ ที่ยังไม่ได้ทำกาแฟใหม่ๆเลยนะคะอีก 30% ก็จะได้กลิ่นกาแฟเข้มสีนี่คือเราไม่ได้แต่งสีนะคะเป็นสีของกาแฟเลย แล้วก็พอ ซื้อไปดมกลิ่นก็จะรู้ได้เลยว่าอันนี้คือกาแฟแท้ๆเลยนะคะเพราะว่าผู้ผลิตที่จ้างผลิตก็เปิดร้านกาแฟนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยแล้วก็หรือใครจะลองทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์อื่นสารสกัดอื่นอยากลองทำขายก็เราก็รับนะคะเริ่มต้นที่100ชิ้นนะคะสำหรับแพคเกจจิ้งจะให้ทางเราทำให้หรือว่าจะ ทำเองก็ได้นะคะแล้วก็เรา ยังรับผลิตตัวอื่นๆด้วยนะคะทั้งเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ สินค้าของเราจะเป็นสินค้าที่ ค่อนข้าง ใช้ดีนะคะแล้วก็เฉพาะกลุ่มนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพหรือว่ามีปัญหาโดยเฉพาะนะคะก็ท่านใดที่ใช้แล้ว ก็ สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำเป็นรีวิวให้ดูว่า texture แต่ละตัวนี่เป็นยังไงเนื้อโฟม อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามา ส่วนมาก ที่สอบถามเข้ามาเดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งว่ามีคำถามอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ